กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในช่วง เรื่องเล่า ep สอง นะครับ และวันนี้เราก็จะเสนอตอนอาถรรพ์ภาพถ่ายนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปฟังกันดีกว่า เรื่องมันก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งผมได้ถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นภาพถ่ายนิ่งๆก็ตาม มันก็ยังจะเกิดอาถรรพ์อยู่ดีนะครับ อาถรรพ์ที่หนึ่งก็คือ เวลาผมถ่ายรูปใช่ไหม ไม่รู้ว่าความบังเอิญหรืออะไร สัตว์เลี้ยงที่ผมถ่ายรูปเอาไว้ ผมต่างก็รักพวกเขาเหมือนกับพี่น้องในครอบครัว เหมือนกับว่าผมรักเขาจริงๆแบบครอบครัวเดียวกันนะครับ แต่ยังไงก็ตามความสุขเล็กๆของเราก็อยู่ได้ไม่นาน เขาก็ต้องจากเราไปอยู่ดี จากไปแบบไม่หวนกลับคืนมา ด้วยการตุยครับ ฟังไม่ผิดครับ ด้วยการตุย เพราะอะไร เพราะอาถรรพ์เหรอ หรือเพราะรักเกินไป ตัวที่หนึ่งผมได้ถ่ายไว้ก็คือหมาน้อยนะครับ ใช่ครับหมาน้อย ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ ก็ ก็แบบกำลังเป็นหนุ่มเลยนะ กำลังเป็นหนุ่มน่ารักน่ารักขี้อ้อนเลยครับ แบบว่าวันนั้นมันมีเหตุการณ์อันแบบทั้งเศร้าทั้งโกรธครับ ไม่รู้ว่าหมามันทำอะไรผิด ทำไมคนต้องทำแบบนั้นด้วย ทำไมใจร้ายจัง หมามันนอนอยู่ดีๆ ขนาดนอนตรง ตรงดินนะแบบลึกมากเลยนะครับ คนก็ยังอุตส่าห์ขี่รถมาเหยียบอีกนะครับ จิตใจทำด้วยอะไร เอาอะไรทำตากันมองไม่เห็นเหรอ ว่าหมามันนอนอยู่ตรงนั้น ถนนก็มีทำไมไม่ขี่บนถนน มาขี่อะไรตรงดินเนี่ย มักง่ายกันจริงๆเลย จะเลี้ยวทำไมทางลัด มันไม่ใช่ทางลัดนะ มันไม่ใช่ทางสำหรับรถด้วยซ้ำ ขนาดเป็นรถกระบะนะ รถคันนั้นก็เป็นรถขายของของเล่นี่แหละครับ เป็นรถขายข้าว ข้าว ข้าวสีเขียวๆนั่นนะครับ ที่เขาเรียกว่าข้าวเม่านะครับ ผมจำได้ไม่เคยลืม เศร้ามากก็เลยไม่อยากกินด้วยข้าวเม่า แต่ยังไม่จบนะครับเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือผมก็ถ่ายแมวแบบตามปกตินะครับ แมวที่นอนกับหมานะ แต่ว่าก็เป็นหมาตัวหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้พอดีลบรูปภาพมันก็เลยไม่เป็นไรละมั้ง แมวตัวนั้นก็นอนในอ้อมอุ้มมือของหมานะครับ แบบสงสัยเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆละมั้ง เลี้ยงด้วยกันมันก็เลยไม่ ไม่ดุกันนะครับ แต่ผมจำได้ว่ามีแมวอยู่ประมาณสองตัวนะครับ เป็นสีขาวดำแล้วก็ลายเสือนะครับ ไอ้เจ้าลายเสือมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ให้ต้องตุยนะครับ ก็คืออาการป่วยของมันนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุ หลังจากนั้นก็ป่วยตุยไปเลยครับ ส่วนแมวตัวลายขาวดำเหมือนกับอันแมวแมววัวนะครับ แมวนมวัวนะครับ เป็นลายวัวนมนะครับ ก็มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้ต้องตุยเหมือนกันนะครับ ก็คือโดนรถชนนะครับ เห็นไหม ทำไมมันช่างน่าเศร้าขนาดนี้ จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้มีความสุขสักที และหลังจากนั้นหลายปีต่อมา ผมก็กลับมาถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงอีกครั้ง ก็เป็นหมาตัวหนึ่งนะครับ ลายสีออกน้ำตาลเป็นสีไข่ๆหรอมั้ง ถ่ายรูปตอนมันนอนอยู่ที่ข้างล่างรถเก่าๆ ที่เป็นรถขายขนมครกของแม่ผมอันเก่านะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิม มันก็ป่วยตุยเหมือนเดิมครับ น้าผมเห็นแล้วก็เก็บกวาดร่างของมัน ผมก็แอบเศร้าอยู่นะ ก็เลยไม่กล้าถ่ายรูปอะไรอีกแล้ว แต่ยังไม่วาย ยายชวนไปนา ไปนาทุ่งนาข้าวนั่นแหละครับ ผมก็เลยลองไปถ่ายรูปทุ่งนาข้าว สรุป ไม่นานก็นานอยู่หรือว่าไม่นานวะ น้ำท่วมหมดนาเลยครับ อะไรนักหนาเนี่ย ขนาดไม่ใช่สัตว์เลี้ยงก็ยังตาย ดีนะ ถ่ายรูปคนไม่เป็นไร โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อุ้ย พูดผิด เอาใหม่ขออภัยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ